สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันครับในช่องน้องทิวเทน Channel ครับผม มื้อนี้มาเสนอเมนู ครับนี่ครับพี่น้องขัวกบครับขัวกบใส่บักฮุงพี่น้องเคยกินบ่ ขัวกบใส่บักฮุงครับน้องทิวเทนครับมาสวัสดีนะครับมื้อนี้เฮาสิเสนอเมนูขัวกบใส่บักฮุงครับผมนี่พ่อซอยผมครับน้องทิวเทนครับมีอย่างเนี้ยครับนี่
ครับ มีกบครับผม
อ่าถ่ายด้วยครับมีกบนะครับ วัตถุดิบนะครับกบครับพี่น้อง อ่า กบครับพี่น้องกบอันนี้ก็เครื่องครับขมิ้น กระเทียมครับ หัวหอมแดงอันนี้ครับที่ขาดบ่ได้ก็คือผักขะแยงครับพี่น้องปลูกเองทุกอย่างปลูกเองหมดครับนี่ตะไคร้ใบมะกรูดปลูกเองครับโหระพาทุกอย่างบ่ได้ซื้อครับซื้อแต่กบครับเฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้องบ่ได้ปลูก ปลูกบ่ได้ครับกบ บ่ได้ให้เพิ่นเลี้ยงครับคนหูจักกันเพิ่นเอามาให้สั่งเพิ่นสองกิโลครับมื้อนี้สิขัวกบใส่กะทิพี่น้อง ขัวกบแบบบ้านๆใส่กะทิครับ วัตถุดิบเฮามีหลายอย่างครับใส่กะทิกล่องเดียวครับ อ่ะมีบักมุงนี่แหละครับเป็นผักมะละกอเคยกินบ่ครับพี่น้องขัวกบใส่บักฮุงครับ ใส่ผักขะแยงครับที่ขาดบ่ได้ บักพริกก็ต้องใส่หลายนะครับมันเข่าสิกินน้ำบ่ได้ครับใส่สำนีพ่อพี่น้องวัตถุดิบนะครับ กระเทียมโอ้ยโอ้ย ต้นหัวหอมแดงครับ ใส่ลงไปครับ หัวหอมแดง ใส่เกลือครับพี่น้องใส่เกลือ ขาดบ่ได้กระเกียนี่แหละพี่น้อง วับครับ ขอหั่น ตะไคร้ก่อนนะครับ เฮ็ดแบบสดๆกันเลยทีเดียวครับพี่น้อง เป็นความของของกุกครับพี่น้อง ครับ เครื่องเครื่องเทศนะครับเครื่องเทศต้องถึงนะครับ เครื่องเทศต้องถึงครับพี่น้อง โยนถึงได้เลยครับที่เหลือ บ่เสียดายครับของปลูกเองกินได้ ขาครับพี่น้อง ใส่ไกลนะครับคุณกล้องครับ อันนี้ปลาครับข้าวติดโขกใส่กับพริกแกงนะครับตำพริกแกง ตำพริกแกงครับ เบิ้งเครื่องครับเบิ้ง วัตถุดิบครับ กบงามงามพี่น้องกบงามหลาย อันนี้ก็สิขออนุญาตตำเครื่องก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปขั้นตอน การเฮ็ดครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับพี่น้องหลังจากเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยครับขอเวลาสับกบเมื่อกี้กบยังเป็นโตๆอยู่ครับสับกบเรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับผม
ฝานบักฮุงเรียบร้อยครับนี่บักฮุงนะพี่น้องเออบ้านบ้านผมเรียกมะละกอครับแต่ภาษาลาวเขาเรียกว่าบักฮุงครับ ฝานเรียบร้อยครับ
บ้านผมเขาก็ต้องเอิ้นว่ามาลัก บักคุ้งครับ
มะละฮุง เอ้ยกระถือครับ ตำพริกแกงครับเรียบร้อยครับพริกแกงครับพี่น้องจะสีสันหนาสิเพชรเติมอยู่
ครับผม
ดูนะนี่ผู้ซอยผมครับอันนี้ผักอีเลอ
ครับ
ปลูกเองครับ
ปลูกเองเอามาจากบ้านสวนนะครับผม
อันนี้โหระพาครับ
ครับอันนี้
ใบมะกรูด
ใบบักกูดหน้าบ้านนะครับ
อันนี้ผัก
อันนี้ ผัก
ขะแยง
ขะแยงครับ
เออเนี่ยนะครับผู้ซอยครับเขาสิลงมือเห็ดครับพี่น้องเดี๋ยวสิลงมือเห็ดครับขัวกบใส่บักฮุงครับ
หอมหอมครับ
นี่ครับวัตถุดิบนะครับพี่น้อง อันดับแรกก็ต้องเปิดแก๊สครับอันบ่เปิดแก๊สบ่ได้ครับพี่น้อง
เปิดแก๊สบนน้อหลอดวันนี้เก๋วะ
เอาละครับ คือเขาสีล้วนครับ ผมสีล้วน
ล้วนเนื้อกบครับ
ล้วนใน พริกแกงครับ
เอา
เอาพริกแกงมาน้องเส้น
ก็ถือไปยาว
ครับ
รอครับรอ
น้องเส้นเอาลงไป โอเค
อร่อยครับ นี่นะ
ต้องมีการจามเกิดขึ้นนะครับ หัวกบพี่น้อง
อร่อยครับ แล้วเป็นลูกกระจายเวลาจามนะครับมันสิคล้ายๆตาสีรุดออกนะครับ
โอเคครับ
อืมคือชิล้วนปะนั่น
กะทิครับ
นี่นะครับเชฟไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ
อ้าวทิ้งขยะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดูครับสีสันเริ่มขึ้นมาแล้วครับ เปลี่ยนแก๊สหน่อยนึง ครับ เอาสีไห่กะทิ
หอมหวาน
เคี่ยวกะทิก่อนนะครับ
โอ้ย
ครับ เกี่ยวกะทิน้องทิเทนไปล่อเอาเครื่องปรุงมาก็
เกิดน้ำมูกเกิดขึ้นนะ
ล้วนแล้วครับพี่น้อง ครับ อืมครับ หอม นี่ครับ น้องทิเทนกับเป็นผู้ซอยนะครับ เอามาเบิ้งนะครับยับเข้ามาเบิ้งใกล้ๆครับเห็นบ่ มือกล้องเขากะเด้อเด้อดาดาเนี่ยครับ
มือกองเฮาเสียอาชีพนะครับ
เอากบมาได้
กบครับ
เนื้อกบครับพี่น้องเนื้อกบหันไปนั่งกันเลย
เนื้อกบนะครับ
อันนี้คือเนื้อกบครับเอาเนื้อกบลงไปขัวครับพี่น้องขัวนะครับผู้ใดบ่กินกับบ่เป็นหยังครับแต่ว่าเนี่ยเป็นวิธี อีสานเฮาครับน้องทิวเทนกินหมดทุกอย่างครับพี่น้อง
อร่อยหนึ่ง
ว่าน้องทิวเทนเป็นคน
อีสานครับผม
อ่าอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาเนื้อกบลงขัวสิครับพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วครับ น่าอร่อยนะครับ
โอ้
น้องทิวเทนเอาน้ำมาลูก
น้ำนะครับ
เอาน้ำมาเปิดไปเปิดมาเออ นี่นะครับขัวแห้งก่อนนะครับพี่น้องให้เนื้อกบแข็งนะครับมันสิบ่เละนะครับ นี่เขาเตรียมน้ำไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวต้องเติม เอาเครื่องปรุงไหมพ่อเร็ว เนื้อกบเขาสามารถปรุงได้เลยครับพี่น้อง ซอสไป โอเค ลดไฟหน่อยนะครับนิดนึง สีขาวไป น้ำปลา หวานนะครับ
ผงนัว
ผงนัว หวาน ครับพี่น้อง รสดีครับพี่น้อง ใส่ไหลไปเข้มครับ
เอามาใส่ละ
น้ำตาลปรุงรสจักหน่อยนึงปั๊บ
อะไรว่าจะใส่ลายนะ
ปั๊บอ่า ลูกไหลครับพี่น้อง ว้าวโอ
เรามาแอม้แอมนะ
น่ากินน่ากินพี่น้อง น่ากินขนาดเลย เบิ่งจ้ะล่ะ ลืมไปอีกครับ เนื้อกบสีแข็งพี่น้องถ้าเขาเห็ดจังสีเนื้อกบสีแข็งนะครับบอเละนะครับ พี่น้องเนื้อกบแข็งครับ เก็บเครื่องปรุงเลยครับ มาลองดูเทปมา
เอายังครับ
เดี๋ยว
เอายังครับ
เอาน้ำมาครับพ่อ
น้ำมาครับมา
เอาสิเติมน้ำแล้วครับพี่น้อง ว้าปล่อยเดือดครับวันนี้ เดี๋ยวไม่ดู
ครับ เป็นลูกเชฟเราต้องรีบครับ เขาอาจจะไม่ทันใจรีบฟังก็ได้
ปล่อยเดือดนะครับ เฮาสิบ่เฮ็ดเผ็ดครับพอผู้เฒ่ากินน้ำครับพี่น้อง
คุณยายเราจะเทมกินแล้ว
สีสันเริ่มขึ้นมาแล้วครับปล่อยเดือดครับพี่น้อง จังไดกับซุปครับ นะครับ
วัตถุดิบ หอมครับผม
เอาสิเฮ็ดกินแบบครอบครัวนะครับพี่น้อง
คิดฮอดอม
ซอยกันนะครับการเฮ็ดกับข้าวนี่คือซอยกันครับพี่น้อง
อมกระปูคุณยาย คิดฮอดอมกระปูคุณยายเลยครับ
อ่าอ้อมกับปูนะผักขะแยงน้องทิวเทนว่าคิดฮอดอ้อมกับปูยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ย
อันนี้ครับผักขะแยงปลูกเองครับปลูกเองอยู่บ้านสวนครับปลูกใส่ถังเนาะ
ปลูกเองนะ อันนี้ครับเอาข้างๆครับ
อันนี้ก็นี่ครับพี่น้อง
พายุโ
พายุเอาลงครับต้นบักฮุงหักครับพี่น้องนี่ได้อยู่นี่แหละ
ลก โลกเฮ้าครับ
ของป้าอบครับผมพี่น้องบ้านไกลเดินเคียง
ครับผม ลาบวายยังดอกครับ
นี่ครับพี่น้อง เดือดแล้วครับพี่น้องเริ่มเดือดแล้วครับนี่เดือดแล้วครับขัวกบนะครับ อื
กำลังเคาะพระอยู่ในพระเป็นหู
ม
หัวเราะ
เออครับ น้องทิวเทนนะครับ
น่าจะอร่อยนะครับ
น่าจะแซ่บเลยครับน้องทิวเทนกินหมดทุกอย่างแม่นบ่ครับ
ครับ ยอดครับ
ขัวกบพี่น้องขัวกบ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเสร็จสิ้นกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
รอแป๊บหนึ่งครับรอกบรอน้ำเดือดครับให้กบสุกครับปึง
ครับ
ครับพี่น้องนี่ก็ใส่ผักไปแล้วครับใส่บักฮุงไปแล้วพี่น้องรอบักฮุงเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ รอมะละกอเปื่อยนะครับข้าวสิเติมน้ำอีกก็ได้ครับมังน้ำหลายก็เติมอีกก็ได้ครับให้เขาใส่ผักใส่หยังลงไป อ่ะเดี๋ยวผมเติมน้ำอีกจักหน่อยพี่น้อง
ครับคุณซอยมาแล้วครับ
พี่เอาน้ำมา เอาน้ำอีกจักหน่อยแล้วลูก ส่วนเขาก็ใส่ใบมะกรูดได้ครับพี่น้อง รับกินข้าวครับ ใส่หลายกับบ่เป็นหยัง เออโอเคครับ
แต่ต้องบุญนะครับ
เติมน้ำลงไป
ดังนิดนึงนะครับผม แต่แบบมะละกอลงไปนะครับ
ใส่บักฮุงครับขัวกบใส่บักฮุงเนี่ยแหละครับเขาเอิ้นขัวกบใส่บักฮุง ใส่ใส่ ใส่
ตาหลักฐาน ทหารของน้องทิเทนแล้วนะครับ
มันจับกับมันเป็นครับพี่น้องจับกระทะไว้น้ำในลูกอย่ามันปีนเออค่อยๆค้นค้นค่อยๆค้นตักซ้อนขึ้นมา ครับ ต้องฝึกไว้ครับ แต่เฮาจะสิฮู้ว่ามันสิมีหยังคันขัวกบขัวหยังเฮาก็เบิ่งว่าเออมันมีจังซี่ ขั้นตอนการเฮ็ดก็คือพ่อเฮ็ดจะไดก็เฮ็ดจังซั่น พอแล้วลูกปล่อยบัดนี้ปล่อย เออ เริ่มเดือด อย่าคนแห้งลูกมันสิเปื่อยผักมันสิเล่นนี่ ค่อยๆเบิ่งว่าเนื้อกบมันแข็งหรอ ปล่อยก็ปล่อยให้มันอันนี้จักหน่อยนึงเดี๋ยวพ่อก็ใส่ผักเลย
นุ่มครับเนื้อกบนุ่มแห้งครับยอมรับ
อืม
เบิ่งจากสายตานะครับ
เอาลองชิมน้ำมันเบิ่งลูกชิมน้ำมันเบิ่ง เอาสอนมาชิม
ข้าวก่อน
ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วครับกบอะเปื่อยแล้วล่ะครับ น้องทิวเทนสีซิมครับ
ก่อนก่อน
เป่าในเด้อลูก
ก่อนชิมเปล่านะครับ
อันนี้แผนกซิมผมครับพี่น้อง ยังไม่ทันได้ใส่ผักเป็นได
แซ่บครับอาศัยผักดีสุดยอดครับ อาศัยคุณพ่อลองชิมเบิ่งนะครับ ไป เอากันนะครับคุณพ่อมันจัดจ่ายเลย
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย วันนี้ก็จะใส่ผักแล้วพี่น้องนาสิเปื่อยละ
ครับ
อ่าน้องสุเทนเอาผักให้พอเร็ว นาสิเปื่อยแล้วครับมะละกอคือสิบ่โดนเพราะเขาเห็นปลานี่ปลา เรียกก่อนอ่ะอันนี้คือใส่ไผ่เลิศลงไปครับพี่น้องใส่ไผ่เลิศอีเลิศ
ผักอีเลิศนะครับเลิศสมซื้อนะครับ
อ่าผักกระแยงมา
โอ๊ย
ผักกระแยงมาก่อน ใส่ผักอีเลิศไปแล้วครับพี่น้อง
ลงเลยนะ
ผักกระแยงลงเลย
ปึ้ง
โอเคครับต่อไปโหระพาใส่นิดนึง นี่มันจะเป็นแบบ ร่วมมิตรนะครับพอแล้วลูกพอแล้ว โอเคครับนี่ครับพี่น้อง รังสรรค์เมนู
เตรียมถ้วยมาก่อนครับพี่น้อง
ตักกินเข่าเลยนะครับพี่น้องเฮ็ดแล้วก็สิกินเลยล่ะครับเบิ่งล่ะ นี่แหละครับ
มามามา
น้องที่เทพเตรียมถ้วยแล้วครับสงสัยหิวเข่าครับ
ดูครับ
มาครับมาขัวกบขัวยังน้องที่เทพมาของแบบเราเล่าพี่น้อง
อุ้ยพอได้ผักแสบเลยครับ
ครับพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องหิวเข่าแล้วครับมันมาน้องทิวเทนหิวเข่าแล้วครับครับฝากติดตามครับช่อง
ครับผมแมนครับ
YouTube
น้องทิวเทน Channel นะครับผม
น้องทิวเทน Channel นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกด subscribe นะครับไปเฮ็ดใบประกูดพวกนี้นะครับผม
ครับผม ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผม บ๊ายบาย